วันนี้ไปดูท่าทีของตัวนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะครับ อย่างที่บอกว่าหลังจากที่จบเอเปกเนี่ยนะครับ มันก็โฟกัสไปที่ตัวนายกแหละ ว่าจะเอายังไง จะเริ่มมีความชัดเจนเมื่อไหร่ วันนี้นายกมีภารกิจหลายที่นะครับ แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยไปกันที่แถวแถวเซ็นทราแกรนด์แอทเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ก็ปรากฏว่าไปเป็นพิธีเปิดประชุมสมัชชาสมาพันธ์ทหารผ่านศึกของอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ประเด็นก็คือว่านักข่าวเนี่ยก็พยายามที่จะถามพลเอกประยุทธ์ภายหลังการเป็นประธานเปิดงานเสร็จนะก็พยายามถามว่าเอ๊ะกรณีของจุดยืนทางการเมืองอนาคตทางการเมืองของนายกเนี่ยเอาอย่างไรมีความชัดเจนหรือยังรวมถึงกระแสข่าวการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติปรากฏเองนายกบอกขอไม่ตอบนะฮะปฏิเสธบอกขอไม่ตอบนะนักข่าวก็พยายามที่จะย้ำถามพลเอกประยุทธ์ว่ายังไม่ส่งใบสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติใช่หรือไม่นายกก็ได้แต่เพียงแต่ส่ายหน้าแล้วก็บอกว่าพิจารณาอยู่นะฮะพิจารณาอยู่คือไม่ใช่คือถ้าพิจารณาอยู่นี่คือไม่ใช่ปฏิเสธนะคุณอ๊อฟคือแสดงว่ามีการคุยกันแล้วแต่ยังไม่ยังไม่เซ็นนะสมมุติอ่ะอ่ายังไม่เซ็นนะฮะขณะที่ตอนบ่ายฮะน่าสนใจเรื่องน่าสนใจอยู่ตอนบ่ายตอนบ่ายเนี่ยพลเอกประยุทธ์ไปที่สโมสรทหารบกวิภาวดีนะไปเป็นงานเปิดไปเป็นประธานเปิดงานปฏิบัติการป้องกันปราบปรามแก้ไขยาเสพติดปรากฏว่าพอเสร็จงานเนี่ยนะครับก็เดินลงจากเวทีมาออกมาด้านด้านหน้าสโมสรทหารบกนะเห็นนักข่าวฮะรอกันอยู่เยอะนายกก็ตะโกนถามนักข่าวว่าจะถามเรื่องอะไรตอนนี้จะถามเรื่องอะไรนะนักข่าวก็ถามกลับไปเลยฮะบอกสรุปเนี่ยแยกทางกับพลเอกประวิตรแล้วหรือเปล่านายกเรียกทางกับพลเอกประวิตรแล้วหรือเปล่านายกไม่ตอบฮะไม่ตอบแล้วก็หันหลังเลยแล้วก็เดินมุ่งไปที่รถนักข่าวก็พยายามถามตามฮะบอกว่าเอ๊ะแล้วความชัดเจนทางการเมืองเนี่ยเอายังไงนายกหันมาถอดหน้ากากแล้วยิ้มให้กับนักข่าวนี่แบบนี้นะนักข่าวก็ถามต่อไม่เห็นท่านพูดเห็นท่านยิ้มก็ถามต่อว่านายกเคยพูดนี่ว่าหลังประชุมเอเปกจะชัดเจนอะเอายังไงพลเอกประยุทธ์ตอบบอกว่าหลังเอเปกมันก็ปีหน้าไงหลังเอเปกมันก็ปีหน้าไงแล้วแกก็ปิดกระจกรถขับออกไปเลยมาอย่างนี้สั้นๆห้วนๆแบบนี้
อ๋อ ครับ แหม ซื้อหวยไม่ถูกนะครับ เดาไว้แล้วต้องมาหมากนี้ คือก่อนหน้านี้ตอนพูดเนี่ยหลังเอเปก
เออ
ใช่ไหมคือหลังเอเปกโดยความเข้าใจของคน
อืม
หรือคนที่ตามการเมืองก็ อ่า หลังประชุมเสร็จปุ๊บ วัน สอง วัน หรือ อา อย่างช้าที่สุดสักอาทิตย์หนึ่ง
อืม
ก็คงจะตอบว่าเอายังไงอนาคตการเมืองของตัวเอง เออ แต่ แต่ก็แอบคิดในใจเหมือนกันว่า ด้วยสไตล์พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ หลังเอเปกก็จริง
ครับ
แต่ไม่ได้กำหนดเวลาชัดเจน บอก อ้าว เดี๋ยวหลังเอเปกจันทร์หน้าเจอกัน
อืม
หรือหลังเอเปกธันวาคมเจอกัน ไม่ได้พูดไง นี่วันนี้มาเลยบอกหลังเอเปกก็ปีหน้าไง
ใช่
เออ ดีแกไม่บอกหลังเอเปกอีก
นี่
สอง ปี <laughs> ค่อยตอบ
หรือว่าเอา
เออ
เอาตามเวลาเลย
เออ
เออ
เออ นี่นะฮะ
มัน
อะแต่ก็ถือ
โอ้โฮมัน
อันนี้ถือว่ามัดแล้วนะ ถือว่ามัดแล้วนะ หลังเอเปกปีหน้า
อา
แต่ปีหน้าไม่รู้เมื่อไหร่อีกนะ
คุณอ๊อฟ
ปีหน้าไม่รู้เดือนไหนนะ
คุณอ๊อฟ
<laughs>
ปีหน้าเนี่ย
เออ
นายกจะพูดเดือนมีนาวันที่ ยี่สิบสอง ก็ได้นะ
เออ
คือวันสุดท้ายของการดำรงตำแหน่งอะ
รอ
ถ้าจะ จะ จะ ถ้าเกิดจะพูดปีหน้าจริง ๆ เนี่ย เดี๋ยวแกก็เล่นบอก อ้าว เดี๋ยวมีนาไง
เออ
มีนา
นั่นน่ะ เนี่ยเลี่ยงบาลีไป
เออ
นะ
เออใช่ไหม
อะ ก็แล้วแต่แล้วกันครับ เอาตามที่ท่านสบายใจเลย เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ
ครับ
เออเดี๋ยวก็
เออ
ก็คงอยากตอบเมื่อไหร่ก็ตอบ เอาอย่างงี้ดีกว่า นะเพราะว่าก็รู้กัน
ใช่ ใช่
ก็ ก็เบี่ยงไปได้เรื่อย ๆ นะฮะ อะแต่นี่แหละพลเอกประยุทธ์เขาว่าอย่างงี้ว่า
อืม
หลังเอเปกก็ปีหน้า แล้ววันนี้มีวิธีใหม่นะ คือถามก่อน อ่า นักข่าวจะถามเรื่องอะไร อ่า ถ้าถามเรื่องนี้ไม่ตอบก็ไปเลย
อืม
เออ ดีก็ไม่ต้องคุยกันเยอะ
ครับ
เออ ไม่ต้องซับซ้อน
อา แล้วก็
<chuckles> จบ
ตอบตอบด้วยรอยยิ้ม
เออ
ตอบด้วยรอยยิ้ม
เออ
สังเกตไหม วันนี้พอถามแล้วยิ้ม
ครับ
นะครับ
อา
แล้วก็คิดแล้วค่อยตอบนะครับพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยมีกำหนดการนะครับ
ครับ
กำหนดการแกพรุ่งนี้แกจะไปที่เพชรบูรณ์ ไปที่เพชรบูรณ์
อืม
แล้วก็มีรายงานด้วยว่า พรุ่งนี้เนี่ยนะครับพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดานะฮะ เนี่ยก็จะไปด้วย คุณอาคมเติมพิทยาไพสิฐ คุณสุชาติชมกลิ่น คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
ครับ
คุณสันติพร้อมพัฒน์ เหล่านี้เนี่ยจะไปกับคณะของพลเอกประยุทธ์ด้วยนะฮะไปกันที่เพชรบูรณ์นะฮะ
อืม อืม ครับ
เออ
เออ น่าสนใจนะ ไม่รู้แก๊งที่ไปด้วยเนี่ย จะเป็นแก๊งที่ตามไปอยู่รวมไทยสร้างชาติหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
คิดเฉย ๆ คิดเฉย ๆ อา คุณสุชาติเนี่ยคนหนึ่งชัดเจนแล้วไปแน่นะครับ
อืม
แต่คนอื่น ๆ คุณชัยวุฒิ ใช่ไหม คุณสันติเนี่ยก็อยู่ท่ามกลางกระแสข่าวว่าพิจารณากันอยู่ว่าจะเอาอย่างไร
ครับ
เพราะว่าคุณชัยวุฒิก็เป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าอยู่เคียงข้างพลเอกประยุทธ์มาโดยตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคนหนึ่งที่ตามไปด้วยหรือเปล่า ก็น่าสนใจกับอีกส่วนหนึ่งที่เมื่อวานนี้เราก็ตั้งคำถามไปแล้วว่า การไปลงพื้นที่เพชรบูรณ์ครั้งนี้ ภาพที่ปรากฏออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไร เพราะตอนที่พลเอกประวิตรไปตอนนั้นคืออย่างที่บอกพญาเหยียบเมืองคือรับกันโอ้โหใหญ่โตนะฮะ ขึ้นปงขึ้นป้ายกันมีสสไปรับนู่นนี่นั่น
อืม
แต่นี่นะฮะเมื่อพลเอกประยุทธ์ไปภาพจะเป็นอย่างไร
ครับ
ก็เดี๋ยวคงได้เห็นกันพรุ่งนี้นะ แล้วเจ้าถิ่นเขาไปเองคุณสันติเขาไปเองเนี่ย
ครับ
คง ก็คงจะไม่น้อยหน้าแล้วนะ
อืม
ผมว่านะ แต่ว่าคนที่จะไปรับจะมีใครบ้างเนี่ยต้องรอ
ครับ นี่ ผมผมรอดูอะไรไหม
เช็คชื่อกัน
รอดูบรรยากาศว่าเขาจะมีการ์ดเยอะ
อืม
ๆ ไหม หรือถ้าถ้าเข้าไปแบบพลเอกประวิตรเนี่ย
อ๋อ
การ์ดจะต้องไม่เยอะนะ
อืม
การ์ดต้องไม่เยอะ แล้วเข้าถึงประชาชนไปผูกผ้าขาวม้า ไปกอดเอว ไปจุ๊บแก้มได้ พลเอกประยุทธ์จะได้ไหม ลองดู
เพราะเราเราเห็นภาพที่บางกะปิมาแล้วใช่ไหมก็
อา
ชวนคิดชวนคิดว่าเออวันนั้นดูแบบชิลๆดูแบบว่าใครก็มาคุยอยู่เคียงข้างนายกได้
เออ ๆ
นะก็ดูว่าจะลบภาพเดิมๆได้ไหมที่แม้กระทั่งว่าปากกาก็ห้ามเอาเข้าไปอ่า
อืม
เดี๋ยวคงได้เห็นกันพรุ่งนี้นะครับอ่ะเป็นข้อสังเกตหนึ่งส่วนเรื่องประเด็นอื่นๆที่เคียงคู่มากับกระแสข่าวอนาคตของพลเอกประยุทธ์นะครับก็มีหลายประเด็นด้วยกันวันนี้หลายคนก็ออกมาพูดหนึ่งในคนที่ออกมาพูดก็คือคุณวิษณุเครืองามนะครับคือมันมีมันมีประเด็นประเด็นเรื่องของยุบสภาเรื่องของยุบสภาที่มีการคุยกันแล้วเมื่อวานนี้ในมีรายงานข่าวในวงกินข้าวหลังประชุมครม.เนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็พูดเรื่องนี้ว่าก็อยู่กันไปถึงมีนาแล้วกันปีหน้านะฮะก็มีกระแสข่าวออกมาวันนี้วันนี้นักข่าวไปเจอไปเจอคุณวิษณุเครืองามรองนายกก็สอบถามประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะสอบถามประเด็นนี้เช่นเดียวกันรวมถึงว่ารวมถึงว่านะฮะกรณีนายกจะยุบสภาเมื่อไหร่และนอกเหนือจากนั้นคือการสมัครสมาชิกพรรคทำได้หรือไม่ในช่วงเวลานี้ก็ตอบหลายประเด็นนะครับเอาเรื่องแรกก่อนคุณวิษณุถามเนี่ยว่าเอ่อเรื่องของพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะครับคือมันแยกกันนะมันมีพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสกับพรบว่าด้วยพรรคการเมืองแต่ว่าพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสเนี่ยศาลเขาจะนัดวินิจฉัยสามสิบพฤศจิกายนคือปลายเดือนนี้แล้วก็มีคนไปมองว่าเออประเด็นเนี้ยมันจะเป็นประเด็นเอ่อประเด็นที่นำไปสู่ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการยุบสภาหรือเปล่าก็มีการพูดคุยกันเหมือนกันคุณวิษณุก็ตอบเรื่องนี้ก่อนบอกว่าเอออันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวและและรับรองว่านายกไม่ยุบสภาสามสิบพฤศจิกายนนี้แน่ๆในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนายกไม่ยุบสภาแน่ๆนี่คุณวิษณุแก
ใช่ อืม
confirm ให้เพราะว่ามีภารกิจอะไรหลายอย่างที่ต้องทำนักข่าวก็ซักต่อเลยอ้าวแล้วหลังจากนั้นเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะมีกระแสข่าวว่ามีนานู่นน่ะนะหรือจะอยู่ครบหรืออะไรอย่างนี้นะคุณวิษณุก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาถามใหม่แล้วก็แล้วกันนะค่อยมาถามใหม่กันทุกวันแต่ยืนยันว่าไม่ไม่ใช่สามสิบพฤศจิกายนนี้แน่ๆและหากตัดสินใจออกมาแล้วว่าร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสไม่ขัดและจะยุบไปทำไมจะยุบไปทำไมหรือถ้าตัดสินแล้วว่าขัดและไปยุบใครจะทำอะไรต่อมันจึงไม่มีเหตุอะไรที่จะไปยุบและอันธพาลแหละถ้ายุบตอนนั้นเนี่ยเออนี่คุณวิษณุแกบอกคงอันธพาลนะถ้ายุบตอนนั้นสรุปคือไม่ยุบสามสิบแน่ๆพฤศจิก
อืม อืม
อันนี้สิ่งที่คุณวิษณุ confirm นะฮะทีนี้วันนี้มันมีประเด็นเรื่องหนึ่งนักข่าวก็ถามติดไปเรื่องของกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะฮะเรื่องของพรบว่าด้วยการว่าด้วยพรรคการเมืองซึ่งไม่ขัดรัฐธรรมนูญนะครับคุณวิษณุก็บอกว่าเอออันนี้ไม่ห่วงนะเรื่องพรรคการเมืองแต่เป็นห่วงกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสมากกว่าเพราะว่ากฎหมายลูกพรรคการเมืองเนี่ยผ่านสภามาไม่มีปัญหาอะไรหรือถ้าจะกระทบก็คงแค่บางมาตราก็แค่นำมาตรานั้นออกไป และตามรัฐธรรมนูญเนี่ยระบุว่าถ้าศาลวินิจฉัยว่ามาตราใดขัดรัฐธรรมนูญนะครับโดยที่ไม่ใช่สาระสำคัญให้ดึงมาตรานั้นออกไปโดยไม่ต้องยกร่างใหม่แต่ถ้ามาตราไหนสำคัญอันนี้ต้องยกร่างใหม่ทั้งฉบับอันนี้คือความคืบหน้าส่วนนี้นะฮะทีนี้อีกประเด็นหนึ่งเรื่องของเรื่องของกรณีว่าอยู่ครบหรือจะยุบสภาก่อนนี่ก็เป็นเรื่องนึงที่ที่คนสนใจกันเยอะเพราะเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวว่าพลเอกประยุทธ์พูดบนโต๊ะกินข้าว ให้ทำงานไปจนถึงมีนาหกหก คนก็เลยตีความว่าอ้าวแบบนี้พลเอกประยุทธ์ก็อยู่ครบนะสิ วันนี้พอเจอหน้าคุณวิษณุนักข่าวก็ถามว่าเนี่ยได้ยินข่าวบ้างหรือเปล่าเพราะเห็นบอกว่านายกพูดหลังจากประชุมครม.เสร็จแล้วกินข้าวกัน คุณวิษณุบอกเอ้ยไม่ได้ยินนะเรื่องนี้ไม่ได้ยินเลยเห็นแต่ข่าวที่ลงในหนังสือพิมพ์ โดยช่วงหลังเที่ยงนะฮะโดยช่วงเที่ยงหลังการประชุมครม.เนี่ยนายกก็รับประทานอาหารกับรัฐมนตรีบางคนซึ่งก็มีคนพูดขึ้นมาแต่ไม่ทราบว่าเป็นใครและก็มีการตอบโต้กันส่วนตัวเองอยู่อีกโต๊ะนั่งกินข้าวอีกโต๊ะก็เลยไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกัน
อืม อืม
ไม่ได้ยินเรื่องนี้ว่านายกบอกจะอยู่ถึงมีนาหกหกนะครับ นักข่าวก็ถามว่าและคิดว่ารัฐบาลจะมีอำนาจบริหารประเทศเพื่อผลักดันงานต่างๆไปจนถึงเดือนมีนาหกหกหรือไม่ คุณวิษณุก็บอกอันนี้ก็แล้วแต่เขามันเป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองไม่ใช่เรื่องที่ว่าควรหรือไม่ควรนะครับ ก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วกระแสข่าวว่าว่านายกจะย้ายพรรคนะครับถ้าหากพลเอกประยุทธ์จะไปสมัคร เข้าเป็นสมาชิกพรรคการเมืองล่ะโดยที่ มีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกของพลังประชารัฐอยู่ณเวลานี้มันทำได้หรือเปล่า เอาง่ายๆก็คือว่านักข่าวถามว่าเนี่ยถ้ากรณีจะไปรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมันทำได้ไหมไปสมัครพรรคเขาเนี่ยระหว่างที่ตอนนี้ก็เป็นนายกที่มาจากแคนดิเดตของพลังประชารัฐอยู่ คุณวิษณุบอกว่าไอ้นี่ไม่ทราบนะคือไม่ทราบว่านายกเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดแล้วเรื่องนี้ไม่ทราบแต่ตอนนี้ถ้าพูดกันถึงข้อกฎหมายเนี่ยนายกสามารถสมัครสมาชิกพรรคการเมืองได้แม้จะมีชื่อในบัญชีแคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งปีหกสองแต่ถ้ามีการยุบสภาบัญชีแคนดิเดตนายกเก่าเนี่ยคือจะหายไปเลยลบไปเลยเพราะว่าต้องเลือกนายกคนใหม่
อืม
ส่วนตอนนี้นะฮะยังไม่มีเหตุที่ที่ต้องหานายกดังนั้นเนี่ยการมีชื่อในบัญชีเก่าจึงไม่ส่งผลกระทบอะไรแต่อย่างใด แต่ถ้าเกิดเหตุจำเป็นต้องหานายกใหม่บุคคลนั้นจะต้องจัดการตัวเองโดยหาพรรคการเมืองใหม่แค่พรรคเดียวโดยจะกลับไปอยู่พรรคเดิมก็ได้หรือจะไปพรรคการเมืองอื่นก็ได้ อันนี้คือในแง่ของข้อกฎหมายคุณวิษณุก็บอกว่าก็สมัครได้ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
อ่า
ครับ อืม
นี่แหละ
นี่ อะเป็นการตอบความชัดเจน
เขาว่า
อีกคนหนึ่งนะครับ
ครับ
วันนี้ที่ ที่พูดถึงกรณีการเปรียบเปรยบนโต๊ะที่พลเอกประยุทธ์พูดเมื่อวานว่าโต๊ะข้าวว่าจะอยู่ถึงมีนาเนี่ย คนหนึ่งที่ออกมา
อืม
มาพูดวันนี้นะครับ ความเห็นก็คือคุณอนุทินชาญวีรกุล นะฮะ คุณอนุทินเนี่ยบอกว่าจริงๆเมื่อวานนี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวนายกเนี่ยแกก็ขอบคุณ ขอบคุณพรรคร่วมที่อยู่ด้วยกันมานะก็ไม่คิดว่าจะอยู่กันครบวาระ แล้วก็มีการเปิดเปิดวิดีโอเปิดวิดีทัศน์ผลงานรัฐบาลบนโต๊ะนายกเมื่อวานนี้เขาก็มีท่าทีอารมณ์ดีแล้วก็ยังบอกกันในวงข้าวว่าก็ให้อยู่กันแบบนี้ตลอดไปไม่มีอะไรต้องกังวล แต่นายกไม่ได้พูดฮะเขาบอกนายกไม่ได้พูดเลยว่าจะอยู่ถึงมีนาหรือเมษาปีหน้า แต่ขอให้ทำงานกันไป ขอให้อยู่ทำงานกันไปไม่ได้พูดช่วงเวลา นี่ คุณอนุทินบอกไม่มีไม่มีเรื่องนั้นเลยนะฮะ นักข่าวถามต่อฮะ คุณอนุทินแล้วมันไว้วางใจได้ไหมว่าตอนนี้จะไม่มียุบสภานี่นะฮะในช่วงนี้ คุณอนุทินบอกว่าถ้าให้ดูท่าทีนายกเนี่ยก็ไม่มีหรอก นะระดับนายกนะเขาไม่มาบอกใครหรอกว่าจะไปพรรคนู้นพรรคนี้ ก็เขาจะบอกกันจะว่าทำงานกันไปสามัคคีกันก็อยู่ยาวไม่สามัคคีก็อยู่สั้น ถ้าถามตนเนี่ยก็คงอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออุปสรรคขวากหนามในอนาคต ทั้งเรื่องการเมืองหรือเรื่องในสภาซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนภูมิใจไทยเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทอยู่ได้ก็อยู่ทำงานทุกวันผลิตผลงานให้มากถ้าอยู่ไม่ได้ก็ต้องพร้อมต่อการเลือกตั้ง นะนี่ ถามว่า คิดว่านายกเนี่ยจะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติหรือเปล่าตามที่เป็นกระแสข่าว คุณอนุทินบอกว่าก็ดูว่ายังสู้อยู่นะทำงานปกติส่วนจะไปหรือเปล่าผมไม่รู้ผมไม่กล้าไปถามนะแกบอกผมไม่กล้าไปถามนะ
อืม
นะ ถามต่อฮะ มีกระแสข่าวว่าคุณอนุทินเนี่ยไปตกลงกับนายกว่าจะเป็นนายกกันคนละสองปี เนี่ยคุณอนุทินไปตกลงกับพลเอกประยุทธ์บอกจะเป็นนายกกันคนละสองปีในการเลือกตั้งสมัยหน้า คุณอนุทินก็รีบปฏิเสธแล้วบอกไม่จริง ไม่มีดีลนี้ ดีลตำแหน่งนายกแบบนี้มันยกให้กันไม่ได้ เพราะมันมีองค์ประกอบหลายอย่างและองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดคือต้องได้รับความไว้วางใจจากประชาชนและจะทำให้มั่นคง สุดท้ายถามว่าคิดว่าจะมีอุบัติเหตุยุบสภาหรือเปล่า นะฮะแกบอกว่าถ้าถามในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยมาถึงขนาดนี้ถือว่าครบเทอมแล้ว เวลาที่เหลือจากนี้ไปก็ต้องไปเตรียมความพร้อมจะไปรอให้ถึงเดือนมีนาคมไม่ได้มันก็ต้องพร้อมตลอดเวลานี่
อืม
เออ มันก็ไม่ชัดเจนอยู่ดีอ่ะคุณน็อก <laughs> คือ สิ่งหนึ่งคือบอกว่านายกไม่ได้พูดส่วนยุบสภาเนี่ยตอนนี้ถือว่าครบวาระแล้วล่ะจะไปรอถึงเดือนมีนาก็คงไม่ได้ต้องเตรียมความพร้อมอืม
อืม อืม คือ ยุบไม่ยุบไม่รู้ แต่ในส่วนของการเมือง
อืม
ณ เวลานี้มันเข้าสู่โหมดที่ต้องเตรียมความพร้อมนะฮะ
ใช่
เออ แต่ถ้าประเมินทั้งคุณอนุทินเอง ทั้งคุณวิษณุเองเนี่ย มันไม่ยุบภายในปลายปีนี้แน่ ๆ โดยความตั้งใจนะ
เออ
ของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ใช่ใช่
คือไม่ยุบปลายปีนี้แน่ ๆ แต่จะไปสุดถึงเมื่อไหร่ อันนี้ทุกคนก็ยังคาดเดาไม่ได้ เพราะว่าตัวคุณอนุทินก็บอก เฮ้ย นายกก็ไม่ได้พูดนะว่าจะไปยุบมีนา หรือจะอยู่จนครบมีนา
อืม
ก็อยู่กันไปแบบเนี้ย ทำงานกันไปก่อน
อืม
เออ แต่จับสัญญาณอย่างหนึ่งคือไม่ได้ยุบเร็วๆนี้แน่ๆ ก็คืออ่ะเร็วๆนี้ก็อาจจะประมาณสักเดือนสองเดือนข้างหน้า
ใช่
หรืออย่าง อย่างช้าที่สุดคือปลายปีหรือต้นปีหน้านะครับ ประมาณมกราอะไรเงี้ย ก็ต้องดูกันไป อีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับ
อืม
คุณสมศักดิ์เทพสุทิน แหม ช่วงนี้นักข่าวไปเจอบ่อย เพราะว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ พอจะชี้วัดอะไรทางการเมืองได้ นักข่าวเลยต้องไปเฝ้า
อืม
วันนี้ก็ไปเจอคุณสมศักดิ์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ประธานยุทธศาสตร์พลังประชารัฐ ก็ถามนี่แหละว่ามันมีข่าวว่านายกไปพูดบนโต๊ะกินข้าว บอกอยู่ไปจนถึงมีนาเนี่ย ตามที่ว่ากันไปแล้วเนี่ยนะฮะ ยังไง คุณสมศักดิ์บอก เอ้ย เรื่องนี้ผมไม่ทราบนะ ไม่ได้ยินด้วย ไม่ได้ยินด้วย อ่า อีกประเด็นหนึ่งคุณสมศักดิ์ เมื่อวานนี้คุณสุชาติชมกลิ่นเขาพูดชัดบอกเดี๋ยวตามนายกไปด้วย นะ แล้วคุณสมศักดิ์เนี่ยตัดสินใจยังไง เออ จะอยู่กับใคร คุณสมศักดิ์บอกเรื่องนี้พูดไปแล้วนะฮะ เมื่อวาน เรื่องนี้พูดไปแล้ว
อืม
วันนี้ไม่ตอบ ก็ถามต่อแล้ว แล้วกลุ่มสามมิตรจะประกาศจุดยืนทางการเมืองเมื่อไหร่ล่ะ คุณสมศักดิ์ก็บอกอันนี้ไม่ทราบ ถามย้ำอีกว่า
อืม
เอ๊ะ จะชัดเจนในช่วงสักมกราปีหน้าหรือเปล่า คุณสมศักดิ์ก็บอกไม่ทราบ แล้วเมื่อถามว่ามีเหตุผลอะไรในการพิจารณาบ้าง
อืม
คุณสมศักดิ์บอกโอ้ย ก็เหตุผลทางการเมืองอ่ะ ข้อมูลต่างๆ ก็ต้องดูให้เรียบร้อย ดินฟ้าอากาศค่อยว่ากัน ดินฟ้าอากาศค่อยว่ากัน นักข่าวก็ถาม ดินฟ้าอากาศตอนนี้มันเป็นยังไงล่ะ คุณสมศักดิ์บอกก็ก็ยังไม่ครบถ้วน
อืม
นะ
<clears throat>
ยังไม่ครบถ้วน เออ นี่ฮะ ก็คือเมื่อวานดวงดาววันนี้ดินฟ้าอากาศ
อืม
แต่ดินฟ้าอากาศยังไม่ค่อยครบถ้วน
ครับ
เออ
แม่กลุ่มสามมิตรนี่เขาดูหลายอย่างนะคุณน็อก
เอาฮะ ดินฟ้าอากาศ
เขาดู
ดูเยอะ
<chuckles> ดู ด ดูดวง ดูดาว ดูลมฟ้าอากาศ
ไม่รู้เขา เรียนตำราพิชัยสงครามมาหรือเปล่า นะฮะ
เออ
ต้องดูฤกษ์ดูยามดูฟ้าดูอากาศ แต่ตอนนี้คุณสมศักดิ์ก็เปรยๆบอกฟ้าอากาศยังไม่ครบถ้วน
อา
เออ เดี๋ยวดูก่อน
อ๋อ
รอดูทิศทางก่อน
<chuckles> ว่าผมนึกว่าเขาจะดู
เออ
เออ ดูกระแส ดูคะแนน ไม่ ดูลมฟ้าอากาศไปเรื่อยเปื่อยเลย
แต่ ถ้ามองให้ ถ้ามองให้มีนัยยะนะ มันก็คิดได้แหละว่าเมื่อวานนี้คุณวีระกรสัมภาษณ์กับเรา
อา
คุณวีระกรก็บอกว่ากลุ่มสามมิตรน่าจะยังอยู่พลังประชารัฐต่อ แต่ แต่ระหว่างนี้เขาก็คงยังไม่ตัดสินใจแหละ ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
ถ้าดูจากสิ่งที่คุณสมศักดิ์พูดมา
ครับ
ว่าก็ ก็ต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันไปนะ
ครับ
เออเป็นอย่างนั้นแหละ
แต่มีมีมีคนหนึ่งเขาตัดสินใจชัดเจนนะครับ เขาตัดสินใจชัดเจนเลยว่า
อา
ยังไงเขาก็จะอยู่กับพลเอกประยุทธ์ คุณสายัณห์
อา
ยุติธรรมครับ
ครับ
วันนี้คุณสายัณห์ ยุติธรรม นครศรีธรรมราช พลังประชารัฐนะครับ บอกว่าตอนนี้ยอมรับเลยนะ สสในพรรคพลังประชารัฐกำลังอยู่บนทางสองแพร่ง นี่เขาบอก
อืม
กำลังอยู่บนทางสองแพร่งนะ ตัดสินใจกันอยู่ว่าจะเอายังไง จะไปกับพลเอกประวิตร หรือจะไปร่วมงานที่รวมไทยสร้างชาติกับพลเอกประยุทธ์นะ คือคุณสายัณห์แกบอกว่าตอนนี้นะ หลังได้รับการเลือกตั้งเป็นสสเขตมาแล้ว สี่ ปีเนี่ยนะ ตัวเองเนี่ยก็ได้รับการดูแลอย่างดีจากพลเอกประวิตร ในฐานะสสภาคใต้ ยอมรับว่ากระแสที่ได้เลือกตั้งมาเนี่ยมันก็มีความนิยมจากพลเอกประยุทธ์ด้วย ซึ่งสุดท้ายเนี่ยถ้าพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจไปกับรวมไทยสร้างชาติ ตัวเองก็พร้อมจะไปด้วย พร้อมจะติดตามไปร่วมงานด้วย ผมขอตอบแบบไม่อ้อมค้อมแล้วกัน รวมถึงน้องชายด้วยจะไปด้วยกัน นะฮะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้รับคำยืนยันจากกลุ่มสสสงขลาสามคน ที่พร้อมจะไปกับพลเอกประยุทธ์ ที่พรรครวมไทยสร้างชาติ ผมก็แจ้งเจตจำนงของตัวเองไปแล้วว่าถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่กับพลังประชารัฐก็จะอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ไปก็ขอติดตามไปด้วย ผมได้เรียนกับพลเอกประวิตรโดยตรงแล้วท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร นะ แล้วมีความมั่นใจด้วยนะฮะแกบอกว่าถ้าหากจะต้องไปรวมไทยสร้างชาติเนี่ย จะยังสามารถรักษาเก้าอี้สสนครศรีธรรมราชไว้ได้เพราะประเมินจากผลสำรวจความนิยมของตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยในภาคใต้อยู่ที่ร้อยละยี่สิบห้า ก็เชื่อว่า ถ้าแยกกันเนี่ยนะแยกกันทำงานระหว่างพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมันจะไม่เป็นปัญหาแข่งกันเองระหว่างพรรคนะแล้วแกก็พูดถึงความในใจด้วยนะแกบอกว่าความในใจผมนะถึงพลเอกประวิตรเนี่ยผมยังรัก เคารพเหมือนเดิมนะรักเหมือนพ่อคนหนึ่งที่ได้ดูแลตัวเองได้ดูแลสสภาคใต้ทุกวัน แต่จะไปพลเอกประยุทธ์
อืม
อืมโอเค
อ๋อ นี่ไง
รักนะ
อืม
แต่ไม่อยู่
สม สมชื่อนะ สมชื่อเลย
ฮะ
ยุติธรรม สายัณห์ยุติธรรม คือยุติธรรมจริงๆอ่ะ คือแกก็รักพลเอกประยุทธ์นะ
ยุติธรรมกับ ทั้งสองคน
แต่ว่าด้านนึงเนี่ย การที่กระแสพลเอกประยุทธ์ตอนปีหกสองก็ทำให้แกได้รับเลือกตั้ง ก็ต้องไป เออนี่ยุติธรรมสมชื่อนะ
เออ
ก็แจกจ่ายความยุติธรรมอย่างเท่าเทียม นะ ก็ตอบแทนเสร็จปุ๊บ
<chuckles>
อ่ะ ก็ไปกับพลเอกประยุทธ์ต่อ อ่ะ นี่ฮะเป็นส่วนของคุณสายัณห์ก็เป็นอีกคนนึงที่ประกาศชัด
เออ
ก็เหมือนที่แกคุยกันในรายการกับเรานะ เคยมาให้สัมภาษณ์เราครั้งนึงก็บอก
อืม
ก็ถามย้ำตอนนั้นคุณสายัณห์บอก ก็ ก็ไปแล้วครับ ถ้าพลเอกประยุทธ์ไปผมก็ไป อ่า
อืม
นี่ก็เป็นอีกคนนึงที่ประกาศความชัดเจนมานะครับ ประกาศความชัดเจนมาว่าเขาเลือกไปกับพลเอกประยุทธ์
ครับ
ก็เป็นไปตามที่เมื่อวานวีรกรบอกเช่นเดียวกันว่าจะมีสสภาคใต้บางส่วนของพลังประชารัฐที่จะตามพลเอกประยุทธ์ไป
อืม
ก็รอติดตามว่าจะเป็นใครบ้าง
อืม
แน่นอนแหละฮะ คุณสายัณห์คนหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับ อ่ะ นี่เป็นภาพใหญ่เรื่องของเรื่องของพลเอกประยุทธ์ ความชัดเจนว่าจะไปรวมไทยสร้างชาติ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ